อดีตกินข้าวแล้วกินข้าวอำเภอจะข้าว
ครับผม Bancha พาเลาะ
เออ
มือนี้พาเลาะเขา บ้านสวน เบิ่งบรรยากาศงามๆน้ำกัน นี่คือห้องบ้านนนยอดนนสิริครับผม
ศีรษะกระบือ
ศีรษะกระบือ
เออ
พี่น้องเบิ่ง บ้านบ้านสวนงามๆ
นี่
พอดีมื้อนี้มีโอกาสได้เอา เก้าอี้มาส่ง ลุงใหญ่เพิ่นก็เลยแวะเข้ามา ถ่าย ให้เบิ่งให้ชมกันครับ
ไล่ไล่สารพิษ
เออ บอกท่านพี่น้องบอกท่าน ท่านพื้นบ้านเฮา
ตัวนี้นี่เป็นตลอดทั้งปี
อืม
บักนาวเพิ่นบ่มีเม็ดเด้นี่ ไรเม็ด
มะนาวไรเม็ด
เออศูนย์เก้า
อืม
ท่านเพิ่นนี่นี่
หน่วยงามเลยพี่น้อง นะ
อืม อ๋อมันมันกับขอบหมูมันกับปลาอย่างไรเอา
อืม อืม ปลาน้องปลากับน้องใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งเอาพุ่น พุ่นน่ะ มีทุกปลาทุกกันนี่ปลานิ่นมีแต่ใส่โลขึ้น ว่าเป็นตะยูครับ
อยากอยากเบิ่งกับเบิ่งเอานี่มัน ว่าลงไปบ่ได้เป็ดเย็น
ว่า อ่า
เอานี้หมากระสองตัวนี่ละน่าน่าน่าเนี่ยมันถือกันนั่นมาตายนั่นปลานิ่นนั่นตัวหนึ่ง
โอ้ย
นี่มันมาตายนี่
ขนาดตัวมันตายได้พี่น้องมันเนี่ยตัวโลกว่าหุ่นเนาะ
เออมันตายตัวหนึ่งมันไทยนั่น มันไอ้หยังก็ปลามันถือกันกัดจระเม็ดกัดมัน
อืม
มามามันเห็นเป็ดมัน
อืม นั่นนะบรรยากาศพี่น้อง
นี่ปลาตายตัวหนึ่งด้วยนี่
เป็นได้อยู่วะ
รอบตัว
พี่กัดอยู่ ในบ้านโนนสิริครับผม
ทั้งหมด
ติด ห้วยศีรษะกระบือ
เพราะว่ามันเป็นสัญญากันเปล่ามันก็มากินนั่นเป็ดนั่น
เออ
มันก็เลยมันปล่อยในเสาโหดปกติมันต้องปล่อยโหดแต่มันบอดอยู่มันจะเป็นอะไร
อืม นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียง
เออมันล้าง
อยากกินปลาก็ได้กินปลาอยากกิน นกกินหนูก็ได้กิน
ไอ้กับยูพี่
เออ เพื่อนน่ะเห็นว่าพี่น้อง หนูตัวบกใหญ่เลยอย่างไหม
จ้า
อืม สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา
โอ้อันคนมานนสิริ
บ้านพี่น้อง
ไปเมื่อ
เลี้ยงไก่ย่วง
มันมีไก่ง่วงไก่บาดมันนี่เลย
อืม
เหมือนที่เนาะ
ครบ ทุกอย่างนี่ดีครับพี่น้อง
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยไอ้ไข่ เป็นซุ่มไก่ง่วงเพิ่นเป็ดกามันอยู่พุ่น
อืม
แต่นี่เป็ดไข่มันอยู่พี่
อืมไก่ย่วงก็มี
อืม
ใช่
ไก่กับต้นม่วง ไก่ตอกมันไปใส่บุญมันออกไปทางนี้แหละมึง นั่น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 คู่นึงยังอยู่นั่น
นั่น อืมเอาอันบ่หนีบ่พี่ใหญ่
นั่นไก่ตอก บ่ บ่เลี้ยงมันละนั่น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 นี่มัน
โอ้ย
เป็นตาหักคือหยังนี่นะ ตัวนั้นก็มวน
ก็สิอยู่น้ำไก่จังซี่ล่ะเนาะ
โอ้มันก็มวนเลย
อ๋อ
ถ้าไก่จักนกแล้วมันจะลง
นี่แล้วกับบรรยากาศจังซี่แหละมักบรรยากาศจังซี่แหละ
นั่ง นั่ง นั่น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 ไก่ตอกนั่นนั่นน่ะ
อืม
นั่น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 มันออกไปกำลังหน่อยอยู่แต่ว่าไง
แม่นอยู่
คนหนึ่ง ไกลๆเมื่อมันอึดดอก ผมพักผ้ากับกินการเดียวกับพ่อ ยัง
อืม
ที่จะสวนขั้วเพิ่นเอานี้เลย
อืม
ไปกินกินไป
ปลูกทุกอย่างครับพี่น้อง
จะไปกินเมื่อเหนื่อย
อืม มีทุกอย่างครบครันอาหาร
โต๊ะ ตอนนี้นี่เครื่องไว้จับแมงเพิ่น
ส่วน
จับแมงไป ซ่อน อยากมาเล่นก็มาเล่นพี่ไม่หวงอะไร ได้
นี่ละปีใหม่นี่ละ
เออ
เขาเบิ่งแม่ปลามันขึ้นแล้วพี่
บ่
พูด
หลายบ่ได้ดอกเดี๋ยวมากัดมันอีกมันจะละเม็ดมันเหม็น
แหม่
นี่ปลานิ่นมันเห็นหมดคือเมื่อวันบ้านเห็นมันบัวอยู่นี่
อ่ะเป็ดมาละบัน
น่านเป็ดมาเลยเห็นบ่
น่ะในโอกาสก็มวนเอานี่ตากันเนี่ยเอานี่
เป็ดมากินหัวอาหาร
ตากันเหมือน
มันสิลงตักอะ
ปลามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องขึ้นแม่ปลา
เฮ้ยจับกล้วยนั่น
ต้องมัดไอ้ดามใส่เดี๋ยว
นิ่นแม่
อ๋อ จับกล้วยนั่น
จับเอาบ่ถึง ยานข่อยตก
มา จับกล้วยนั่นยังวะ
ครับ บางคนก็
อืม
หาเวลาแบบนี้บ่ได้เลยครับ
พอแล้ว
เออ
โอ้ยหลังเกษียณ
หาเวลาอยู่บ้านบ้านแบบนี้บ่ได้ยากเลยบางคน
คนนี้อยู่หลังเกษียณ
อืม
อืม ตัวนี้มันกัดกันคือเสียง
ขนาดตัวมันตายได้นี่เป็นโรคกลัวผุนเนาะ
เออ
เห็นมันบัวอยู่หมู่บ้านมันกัดตัวใดอยู่ปลาหยัง
โอ้ยลูกมาใส่ยังไงมันดูนี่มันนั่งนอนอยู่นี่นี่
อืม
ไงดีตอนเอาขึ้นขายน่ะมีแต่สองโลโลครึ่ง
โอ้นี่ครับนี่ปลา สำหรับที่
พวก
เอาขึ้นมาพักไว้มันน่ามีคนมาซื้อ
พุ่นหมูอยู่พุ่น หมูมีเลยหมด
ครบอย่างเลยพี่น้อง
เออ
แม่น
อยากสั่งมาได้เนี่ย
ตัวนี้ว่าสิมาเฮ็ดละเว้
<laughs> มีทุกอย่างเนาะ
มีทุกอย่าง
ปลา ไปแล้วมันครบมัน
ไอ้ต้นนี้เริ่มต้นตั้งแต่มาอยู่เลยแม่นบ่เฮ็ดนี่
ใช่
เริ่มต้นก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆล่ะ
มา
พอมา เพิ่นเกษียณก็เลยขยายออกใหญ่ๆ
ผมก็ว่ามัน ผมก็มักบรรยากาศจังซี่ล่ะ
เออ
มันอยู่มัน สดชื่นกว่ากันไหม
เออต้นนี้ก็ไว้เล่นปีตอง
เออนี่
ต้นนั้นก็เป็นสนามไอ้นั่นเขาเอาเก็บนั่นเวลารถแขกเขามาก็เลยเอาออก
เออ
สนามแบดลูกเขา
เออ
ต้นนี้ก็ปีตองไว้นี่นี่ขึ้นนี่ก็เล่นนี่เลย
เป็ดอยู่
มันนี่มี อี เอ็ม นายนำมาว่าอี
ปล่อยเป็ดบ่ย่างแล้วมันกินเบิด
เอ็ม ไปกันนั่นสิ
อืม
ต้องเอาเป็ดขังแล้วก็ว่านแล้วก็เบิ่งปลานั่น
อีเอ็ม เนี่ยไปขี้หมูมันมันเหม็นนั่นไป เอ็ดปุ๋ยบนคอขี้หมูมันอยู่
อ่า
แต่ฝ่ายมันมีกินหลายมันมีกินมันมี ให้มันเป็นปุ๋ย
แต่ว่าเขาเจ้าว่า
ต้นไม้ขยาย
หมูเป็นฟาร์มที่กายบ่ค่อยเหม็น
เออ
มันคันใส่มันนี่บ่ค่อยเหม็นหรอก
บ่เขาใส่ม่วนนี่บ่อัน
ว่า
อ่า
ม่วนมื้อนี้ก็
แล้วก็มันก็ย่อยสลายได้ดีพร้อม
แม่น
เฮ็ดไอ้ใส่เจ้าของก็ขายนำ
เออ
อันละแปดสิบบาท
นี่ก็จะลดลงมันไม่ยากเพราะนั่นก็เป็นผักสวนครัวไปตัวนี้ก็ว่าให้นกเขากิน
อืม เข้าท่าเข้าท่า
ไว้ปลูกผักเจ้าของ
เออไข่นกไข่หยังนอนดูได้ทุกฟอง
อืม นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา
มันหมด เออ
อยู่แบบพอเพียง
ยูทูบเลย
ได้อยากหยังก็ได้กินเบิดทุกอย่าง
อ่าบักท่านนะกินมันก็ได้หวานนี่มัน
เออ
ปลอดสาร
เออปลอดสารพร้อมอีกต่างหาก
เออใครมาก็เก็บกิน
หวานนี่มัน
พุทราบักท่านบ้านบักท่านบ้านเฮา
เดี๋ยวผัก
เอามาปล่อยเก็บกินมันกี่ไรเนี่ย
ขั้นสามรส
มันมีหนอนแหน่อยู่เลยมัน น่ะเอ็มันกินจนหมด
อืม
เป็ดบ่ย่างแล้วเป็ด
บ่มันมันต้องใหญ่กว่านี้บ่แม่นน่ะไปทางฟังกัน
มันบ่แก่
ปวดฟังกัน
นี่มันแก่มันสิออกสีนี่ มันอ่อน รุ่นแก่มันเบิดแล้ว
มันใหญ่มันใหญ่กว่านี้ ถ้ามันส่งเกี่ยงกันเมื่อวาน
ว่าหันเป็นหลักๆอยู่
กำลังปรับใหม่
อืม
แต่มีแต่ พวกชลบุรีแหละมาเอา
นี่น้อยเกี้ยงนี่แก่มัน
เออ
ไหน บ่แห่งอ่อน
มา
แมนนี่แหละมีสองหน่วยล่ะ แซงหนึ่งอยู่นี่เขาก็หักไปละ
มันน้อย
เขาหักไปถ่ายรูปมันละ
อยู่มันไก่
มันพันแก่
มันน้อยยังมันแก่
อันนี้ก็บ้านแก่
อืม
แต่ผิวแบบนี้บ้านแก่
หน่วยใหญ่เลยพี่น้องตั้งแต่เน่าอะไรเม็ด
ตาเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
อืมอืม
หลายเม็ด ขอบคุณค่ะ
ครับผม ติดตามเบิ่งน้ำแน่ Bancha พาเลาะหน่อยนะช่อง YouTube นะ
เออมันมีอยู่แล้วเปิดเบิ่งเลยเขามันเห็นหมดนี่
อืม
ครับครับผม
ต้องสีขนาดกลาง
ครับผม มีเบิดทุกอย่างคือ มันว่าแหละครับผมมีหอดลงสีหน่อยผมเลยพี่น้อง อ่าสีเขา บริการทุก
เป็นขนาดกลาง
บริการรับส่ง
ทุก รับส่งถึงที่เลย
รับส่งฟรี
อืมลงสี เออก็ซ้ำนี่แหละพอดีอืม
แมน ตำหนิกับบ่ทนสีเศร้าสาม
อืม ใส่ใดใส่ใดแม่นบ่
แมน บ่ทนสีสีเท่าเดียว
อืม สีแค่เดียว
สีเท่าเดียว ไม่ได้สีสองครั้ง
อืม ขาท่าขาท่า
เมื่อนี้ว่าสิไปธุระเลยบ่เอาเข้า
เนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวกับปั้น
ใกล้บ้านพวกกรุงเทพก็สร้างเจ้าหนีละ
แป้นพิจิตรป้อนี่บางงามมัน
เออมันเบิดหน่วยแล้ว
อืม บรรยากาศ
มาหนาฝนมันไอ้นั่นมันสิหลาย
น้ำน้ำพริกนะครับเก็บกันจ้ะ
นี่มาทายบักพริก
อืม
ปลูกพริกในกระถาง
อืมเกิดไหม
อืม บรรยากาศร่มรื่นแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งเบิ่งบ้านเฮา
นี่ ปลูกพริกในกระถาง
นี่ ปลูกในกระถางซ้ำนี่ก็กินบ่เบิด สำหรับสิกินเบิดปีบ้านเฮาพริกปีแม่นบ่
จ้า
เพิ่น
อืม
อืม ครับ
อืมกรุงเทพไปปลูกไว้สิ
เออแม่นอยู่คอกหมูก็มี
อืม
อ่าหมูก็จะเบิ้งกันตอนไปตอนรับปีใหม่เพื่อจะได้มาเอา
เออฟาร์มหมู
อ่า
ตามราคา
โอเค ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้
บ่เมื่อตรงนี้
เออถ้ายังไงกับเบิร์ดหลกพี่น้องเลย ว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ในพี่น้องเอ้ย
มาของปลา
กดกระดิ่งน้ำแจ้งเตือนคลิปใหม่ สิได้เบิ่งก่อนหมู่ก่อนพวกครับผมสวัสดีครับ